ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ TIDPED พอดแคสต์พอดแคสต์ธรรมดาที่อยากให้คุณผู้ฟังห่างไกลจากคำว่าคนธรรมดา วันนี้ขอเสนอหัวข้อทำไมห้ามดื่มน้ำทะเลเมื่อหิวน้ำ เมื่อสายน้ำกลายเป็นภัยเงียบต่อร่างกายคำเตือนนี้นะคะที่ว่าห้ามดื่มน้ำทะเลเด็ดขาดเลยเวลาเราแบบอาจจะติดเกาะหรือลอยคออยู่กลางทะเลเนี่ยได้ยินกันบ่อยมากๆ แต่ก็อดสงสัยไม่ได้นะคะว่า เอ๊ะทำไมล่ะ น้ำก็อยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด แต่ดื่มไม่ได้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ
ครับ คือคำเตือนนี้มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจนเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าต่อๆกันมา ลองนึกภาพตามนะครับ น้ำทะเลเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วมีความเข้มข้นของเกลือ หรือโซเดียมคลอไรด์อยู่ที่ประมาณ 35 กรัมต่อลิตร
35 แกรมต่อลิตร
ครับ เทียบกับของเหลวในร่างกายเราอย่างเลือดนี่ มีแค่ประมาณ 9 กรัมต่อลิตรเอง
โอ้โห ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ เกือบ4เท่าได้เลย
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย คือเค็มกว่าน้ำเกลือที่เราใช้ทางการแพทย์เยอะมาก
แล้วความเค็มจัดๆแบบนี้มันเข้าไปก่อกวนระบบร่างกายเรายังไงคะ
อวัยวะที่โดนผลกระทบเต็มๆเลยก็คือไตครับผม
ไตเหรอคะ
ครับ คือหน้าที่หลักของไตเนี่ยคือกรองของเสียรวมถึงเกลือส่วนเกินออกจากเลือด แล้วขับทิ้งทางปัสสาวะใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นคือการจะขับเกลือที่มันเข้มข้นมากๆ แบบในน้ำทะเลเนี่ย ไตมันต้องการน้ำจืดจำนวนมากมาช่วยเจือจางก่อน
อ๋อ หมายความว่าต้องใช้น้ำจืดในร่างกายเราเองมาช่วยขับเกลือจากน้ำทะเลที่ดื่มเข้าไป
ถูกต้องเลยครับ ไตมันไม่มีทางเลือก มันก็ต้องไปดึงน้ำจืดจากแหล่งต่างๆ ในร่างกายเรานี่แหละครับจากเซลล์ จากเลือด จากเนื้อเยื่อรอบ
แล้วพอไตดึงน้ำไปใช้เยอะ
ๆ ผลที่ตามมาคือร่างกายเราต้องเสียน้ำจืดในปริมาณที่มากกว่าปริมาณน้ำทะเลที่เราดื่มเข้าไปซะอีก
ๆ โอ้ ฟังดูแย่เลยนะคะ กลายเป็นว่ายิ่งดื่มเพื่อแก้กระหาย
ก็ยิ่งทำให้ร่างกายขาดน้ำเร็วขึ้น หนักขึ้นไปอีกครับ เหมือนเราไปเร่งกระบวนการขาดน้ำให้ตัวเองเลย
เหมือนเป็นกับดักเลยนะคะ แล้วนอกจากเรื่องไตนี่มีกลไกอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้การดื่มน้ำทะเลมันอันตราย
มีครับ อีกกลไกที่สำคัญมาก ๆ เลยคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าออสโมซิส
ออสโมซิส คุ้นๆเหมือนเคยเรียนตอนเด็กๆ ค่ะ
ครับ หลักการง่าย ๆ ของมันก็คือ น้ำเนี่ยจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่สารละลายมันเจือจางกว่า ไปหาบริเวณที่มันเข้มข้นกว่า เพื่อพยายามปรับให้ความเข้มข้นมันเท่ากัน
อ๋อ พอเราดื่มน้ำทะเลเข้าไป
ใช่ครับ ในกระเพาะในลำไส้เราเนี่ย ความเข้มข้นของเกลือมันก็จะสูงปรี๊ดเลยถูกไหมครับ
ค่ะ สูงกว่าในเซลล์ร่างกายเราเยอะเลย
ถูกต้องครับ ทีนี้น้ำที่อยู่ในเซลล์ต่างๆ ของร่างกายเรา ซึ่งมันจางกว่า ก็จะถูกแรงดันออสโมซิสเนี่ยดูดออกมาจากเซลล์
น้ำในเซลล์ถูกดูดออก
ครับ มันไหลออกมาเพื่อพยายามจะไปเจือจางเกลือในทางเดินอาหาร ผลก็คือเซลล์ทั่วร่างกายเราจะสูญเสียน้ำไปเรื่อย
และจะเกิดอะไรขึ้นกับเซลล์คะพอมันเสียน้ำไปแบบนั้น
ๆ เซลล์มันก็จะเหี่ยวลงครับ ขนาดเล็กลง แล้วก็ทำงานผิดปกติไป
ฟังดูน่ากลัวจังเลยค่ะ เซลล์ค่อยๆ เหี่ยวไปทั่วร่างกาย
ครับ ซึ่งผลจากการที่เซลล์ทำงานผิดปกติ และร่างกายขาดน้ำรุนแรงจากที่ไตดึงน้ำไปใช้เนี่ย ก็จะนำไปสู่อาการต่าง
อาการแบบไหนบ้างคะ
ๆ ก็เริ่มตั้งแต่วิงเวียน ปวดหัว กล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นตะคริว ความดันเลือดตก แล้วก็อาจจะหมดสติได้ครับ และที่อันตรายที่สุดคือ มันจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า โซเดียมในเลือดสูงหรือ hypernatremia
Hypernatremia
ครับ คือระดับโซเดียมในเลือดมันสูงเกินค่าปกติ ปกติจะอยู่ประมาณ 135-145 มิลลิโมลต่อลิตร แต่ถ้าดื่มน้ำทะเลเข้าไป มันจะพุ่งเกิน 145 ไปเยอะเลย
แล้วภาวะนี้มันร้ายแรงแค่ไหนคะ
ร้ายแรงถึงชีวิตได้เลยครับ อาการเริ่มแรกก็อาจจะแค่ปากแห้งมากๆ ลิ้นแข็งๆ หิวน้ำรุนแรง แต่พอมันสูงขึ้นเรื่อยๆ จะเริ่มมีผลต่อสมอง
ผลต่อสมอง
ครับ อาจจะเริ่มสับสน กระสับกระส่าย ซึมลง หรือร้ายแรงก็คือ ชัก หมดสติ ถ้าถึงขั้นนั้นแล้วไม่ได้รับการรักษาทันทีเนี่ย ก็อาจจะเกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน สมองบวม ระบบประสาทล้มเหลว แล้วก็หัวใจหยุดเต้นได้เลยครับ บางกรณีเสียชีวิตได้ภายในไม่ถึง 48 ชั่วโมงด้วยซ้ำ
โหเร็วมากเลยนะคะ ฟังดูเหมือนเรื่องไกลตัว แต่ก็มีเรื่องจริงในประวัติศาสตร์มายืนยันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีบันทึกไว้หลายกรณีเลย อย่างที่รู้จักกันดีก็ลูกเรือของเรือ Threshold ชื่อ Essex ที่อับปางในปี 1820 นะครับ พวกที่รอดชีวิตบางส่วนตัดสินใจดื่มน้ำทะเลเพราะความสิ้นหวัง สุดท้ายก็เสียชีวิตจากภาวะขาดน้ำกับโซเดียมเกินนี่แหละครับ
หรืออย่างในสงครามโลกครั้งที่สองก็มีกรณีทหารเรือที่รอดจากเรือดำน้ำแต่ก็มาเสียชีวิตหลังจากดื่มน้ำทะเลไปแค่ไม่กี่วัน
ครับ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญเลยที่พวกหน่วยกู้ภัยทางทะเล หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอด จะย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามดื่มน้ำทะเลเด็ดขาด
แล้วถ้าติดอยู่กลางทะเลจริง ๆ จะทำยังไงดีคะ
ก็ต้องพยายามหาแหล่งน้ำจืดทางอื่นครับ เช่น อาจจะรองน้ำฝนถ้ามีฝนตก หรือถ้ามีอุปกรณ์อย่างพวก Solar Still หรือเครื่องกลั่นน้ำทะเลขนาดเล็ก ก็จะช่วยได้มากครับ คือมันใช้หลักการระเหยของน้ำแล้วควบแน่นกลับมาเป็นน้ำจืด แยกเกลือออกไป
สรุปก็คือการดื่มน้ำทะเลเนี่ยไม่ได้ช่วยดับกระหายเลย แต่กลับทำให้ร่างกายเราแย่ลงไปอีก เพราะไตต้องทำงานหนักดึงน้ำจืดมาใช้เยอะกว่าเดิม
ถูกต้องครับ แล้วก็ทำลายเซลล์โดยตรงผ่านกลไกออสโมซิสอีกนำไปสู่ภาวะโซเดียมในเลือดสูงที่อันตรายมาก
อาจจะพูดได้ว่าน้ำทะเลที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันคือกับดักเลยนะคะ ถ้าเราดื่มมันเข้าไป
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ อย่าดื่มน้ำทะเล ไม่ใช่แค่เพราะมันเค็ม แต่เพราะมันทำให้เซลล์ในร่างกายเราค่อยๆ ยุบตัวลง
เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนมากค่ะ
สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจครับว่าร่างกายมนุษย์เราไม่ได้ถูกออกแบบหรือวิวัฒนาการมาให้รับมือกับการดื่มน้ำที่มีความเข้มข้นของเกลือสูงขนาดนั้นได้โดยธรรมชาติ
หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้ จะช่วยให้เข้าใจถึงเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ เบื้องหลังคำเตือนที่สำคัญนี้มากขึ้นนะคะ แล้วเคยสงสัยกันไหมคะว่า แล้วพวกสัตว์ทะเลล่ะคะ อย่างปลาทะเลหรือนกทะเลต่างๆ ที่มันก็กินอาหารหรือบางทีก็ดื่มน้ำทะเลเข้าไป มันมีวิธีจัดการกับเกลือปริมาณมหาศาลพวกนั้นได้ยังไง นั่นอาจจะเป็นเรื่องที่เราจะมาลองสำรวจกันในครั้งต่อไปก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ